รู้สึกภูมิใจมากนะเมื่อเห็นเด็กเขาทำได้อย่างเงี้ยครูมองจะใช้ระบบแบบความคิดเชิงบวกอะไรพวกนี้กับผู้คนกับเด็กกับผู้ปกครองเพราะฉะนั้นตรงนี้จบไปแล้วเนี่ยความรู้สึกดีๆตรงนี้จะมีให้แก่กันตลอดทุกวันนี้จะมีเด็กที่พาลูกกลับมาเรียนผมมีลูกผมต้องส่งลูกมาเรียนครูมองลงรายละเอียดครูมองมองรายละเอียดเล็กๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามครูมองเนี่ยนะเป็นระบบการเรียนที่ช่วยพัฒนาเด็กได้รอบด้านไม่เฉพาะความรู้อย่างเดียวในความรับผิดชอบความพยายามความมุ่งมั่นมีพร้อมเสร็จตรงนั้นถ้ามีโอกาสได้ส่งบุตรหลานเข้าเรียนสู่คุมองได้เนี่ยทำเถอะคุ้มค่าคุ้มค่าระยะยาว นะคะต่อการที่จะส่งเสริมให้เขาประสบความสำเร็จในระยะยาวต่อไปเพราะโดยระบบเขาจะสร้างทุกอย่างเข้าไปตรงนั้นได้เองได้อย่างดี นะคะ